สวัสดีพี่น้อง FC คือเก่าเด้อมื้อนี้นะครับรับงานช่วยนะครับงานเราครับพี่น้อง FC งานซอยครับ รับแจ้งมาจากทีมงานนะครับ บอกมาว่ารถเวฟ125คันนี้นะครับได้ทำการ ประกอบชุดบนไปแล้วหลังจากประกอบไปแล้วขับไป สักพักหนึ่งนะครับเกิดอาการเร่งไม่ขึ้นพอมาทำการตรวจเช็ค ก็นะครับ พบว่า mark เลื่อน mark กระโดดนะครับพี่น้อง FC มันจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเดี๋ยวเรามา ไล่ทำการตรวจเช็คพร้อมกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับตัวประคองโซ่ราวลิ้นบนนะครับหรือว่าไม้ไอติมตัวบนนะครับหลวมครับรู้สึกว่านะตรงจุดนี้จะมีบูทด้วยบูทมันหายไปไหนเนาะครับทีนี้นะครับพี่น้อง FC เราก็นะครับมาทำการตรวจเช็คตัวดันโซ่ราวลิ้นกันดีกว่านะครับพี่น้อง FC ว่าตัวดันโซ่ราวลิ้นเนี่ยนะครับมันเสียหรือไม่นะครับพี่น้อง FC นะอันนี้เราต้อง test เองกับมือนะครับพี่น้อง FC เพราะว่า ร้านรถยนต์นะครับร้านรถยนต์นะครับที่ผมมาทำงานช่วยวันนี้นะครับที่มาช่วยดูให้นะครับ เราต้องทำการตรวจเช็คด้วยตนเองนะครับถึงแม้ว่า ทีมงานเขาจะเป็นช่างแต่เราก็ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเป็นงานแก้นะครับผมก็ทำการตรวจเช็คตัวกดโซ่ราวลิ้นนะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับเขาบอกว่าใส่ตัวไหนมันก็ เกิดอาการ mark กระโดด mark เลื่อนนะครับพี่น้อง FC นะครับพี่น้องคิดว่าเป็นน้ำหยังครับตัวดันโซ่ราวลิ้นเราเช็คแล้วทั้ง2ตัวไม่เสียจ้า เอาละนะครับทีนี้เราก็นะครับจับเอาโซ่ราวลิ้นนะครับมาคล้องแบบนี้นะครับทีนี้ผมจะพาพี่น้อง FC นะครับมาดูกันนะครับว่า โซ่ราวลิ้นเส้นนี้นะครับมันจะยังคงใช้งานได้หรือไม่นะครับพี่น้อง FC นะดูตรงนี้เบิ่งคักๆพี่น้อง ดูกันชัดๆตรงนี้พี่น้องเห็นอะไรนะครับพี่น้องเห็นอะไรพี่น้องคิดอย่างไรบ้างกับโซ่ราวลิ้นเส้นนี้นะครับ ตรงนี้พี่น้องคิดอย่างไรถ้าพี่น้องจับมา มันมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับพี่น้อง FC นะเอาละถ้าพี่น้อง FC ดูไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้อง FC ดูกันชัดๆนะครับพี่น้องจะได้รู้ว่ารถคันนี้ที่มีอาการ mark โดด mark เลื่อน mark กระโดดนะครับมันเกิดจากสาเหตุใดนะครับเดี๋ยวได้ดูกันชัดๆเต็มๆเลยนะครับแต่ตอนนี้ให้ดูโซ่ราวลิ้นแล้วก็คิดวิเคราะห์นะครับพิจารณาดูถึงความเหมาะสมนะครับพี่น้อง FC มันสมควรไหมมันอยู่ในตำแหน่งนี้มันถูกต้องหรือไม่นะครับสำหรับตัวสำหรับโซ่ราวลิ้นเส้นนี้นะครับพี่น้อง FC เวฟ125นี่ ใส่โซ่อยู่92คอนะครับพี่น้องนะผมจำบ่ผิดเด้อนะครับว่าแม่นบ่ผิดนั่นล่ะ นะครับพี่น้องแล้วทีนี้นะครับเมื่อนะครับเราดูแล้วเมื่อกี้นะครับถ้าพี่น้องดูไม่ออกนะครับผมก็จะบอกให้พี่น้อง FC นะว่าโซ่ราวลิ้นเส้นนี้นะครับมันหย่อนเห็นไหมมันยาวมาสุดเสือสูบเลยมาสุดฝาสูบเลยนะครับขนาดผมเอามือดึงมาขนาดนี้นะครับมันยังหย่อนยานตรงเลงตรงเลงอยู่เลยนะครับพี่น้อง FC นะยานเป็นถุงกาแฟกันเลยทีเดียวนะครับแบบนี้เลย นะนี่นะครับมันมาสุดเสือสูบแล้วนะครับในมุมมองของผมผมมองว่าโซ่ราวลิ้นเส้นนี้มันยืดนะครับโซ่ยืดโซ่ย่านนั่นแหละครับพี่น้อง FC มันก็เลยเฮ็ดให้นะครับรถมีอาการม้าเคลื่อนม้ากระโดดนั่นเองนะครับพี่น้อง FC นะ นะครับ เคสนี้นะครับผม เข้ามาดูรถนะครับเมื่อช่วง 18 นาฬิกานะครับ18 นาฬิกานะมันก็เย็นแล้วนะครับทีนี้นะครับ17 18 นาฬิกาเนี่ยผมจะวิ่งไปซื้ออะไรไปซื้อโซ่นะครับผมก็ไปซื้อไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละนะครับพี่น้อง FC เอ้าโซ่จะหย่อนไม่หย่อนมาดูกันตรงนี้นะครับนี่ อันนี้ใส่เฟืองเข้าไปแล้วนะครับพี่น้อง FC อันนี้สาธิตการใส่เฉยๆนะยังไม่ได้ประกอบนะครับสาธิตการใส่ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับว่า โซ่ราวลิ้นเนี่ยมันเป็นอย่างไรมันหย่อนจริงหรือไม่นะครับเพราะว่าเราต้องหาสาเหตุนะครับว่าทำไมนะครับโซ่ราวลิ้นมันถึงกระโดดข้าม mark ไปได้นะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ตัวกดโซ่ราวลิ้นนะเรายังไม่ได้ใส่นะ ในขณะที่เรายังไม่ได้ใส่ตัวกดโซ่ราวลิ้นนะครับ เพื่อนๆพี่น้อง FC อาจจะบอกว่าเอ๊ะมันก็เป็นปกตินะพี่ช่างนะครับ ถ้าดูอย่างนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่ายังไม่ได้ใส่ตัวประคองโซ่ยังไม่ได้ใส่ไม้ไอติมนะครับมันเป็นปกติ แต่บอกไว้เลยนะตรงนี้นะครับท่านคิดผิดแล้วล่ะ คิดผิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับคิดผิดเลยนะครับถ้ามันยานตรงเลงอยู่แบบนี้นะครับมันผิดปกติแล้วล่ะนะครับเห็นไหมนี่โซ่ราวลิ้นมันอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้ทีนี้นะครับผมก็จะเอาตัวดันโซ่มาใส่ให้ดูนี่นะครับตัวดันโซ่ดันไม่ถึงแน่นอนนะครับตัวดันโซ่ดันไม่ถึงแน่นอนนะครับอันนี้นะครับตัวดันโซ่ไม่ถึงแน่ๆต่อให้ใส่ตัวประคองโซ่มันก็ไม่ถึงอยู่ดีดังนั้นคลิปนี้นะครับผมจะพาพี่น้อง FC ไปทำการตัดโซ่ราวลิ้นนะครับวิธีการตัดโซ่ราวลิ้นนะครับก็ไม่ยากหรอกนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปตัดก็คือผมจะออก1ข้อนะครับ1ข้อก็คือข้อที่ผมวงกลมไว้นะครับ1ข้อก็คือข้อที่ผมวงกลมไว้เวลาที่จะตัดโซ่นะครับผมก็จะตีสลัก2อันนะครับตามหัวศรชี้นะครับผมจะตัดออกเลยนะครับตามนี้เลยนะทีนี้ก็มาเข้าสู่ขั้นตอนของการตัดวิธีการตัดนะครับอันดับแรกนะครับคือกันกับตัดโซ่จักรยานครับพี่น้องตีโป๊กๆลงไปเลยครับตีลงไปตรงๆแบบนี้นะครับเอาด้ามตัวทีรองแล้วก็ตีลงไปให้หมุดนะครับมันจมลงไปก่อนนะครับ ตีทั้งสองอันเลยนะครับข้อไหนที่เราจะตัดนะครับพี่น้อง FC เราตีลงไปนะครับเมื่อเราตีลงไปแล้วนะครับเราก็เจียเหล็กแหลมๆมาอย่างเงี้ย อย่างเช่นตะปูต่อคอนกรีตก็ได้นะครับมาตีออกเลยตีสลักออกเลยจ้านะครับระวังมือเด้อเพราะว่าค้อนเพิ่นก็บ่มีตาครับบ่ฮู้จักดอกว่าผู้ใดเป็นเจ้าของเคาะย่ำใดถึกมือเจ้าของย่ำนั่นแต่ที่แน่ๆตรงนี้ไม่ใช่มือผมเด้อ <laughs> นะครับมือสร้างครับอีลาเพิ่นไปล่วงจกน้ำมันเครื่องมามือเพิ่นจะดำแบบนี้ครับแล้วยิ่งเป็นหน้าหนาวครับพี่น้องเอ้ยนะครับบ่อยากไปกินข้าวน้ำผู้ใดดอกนะครับถ้าหน้าหนาวเนี่ยมือจะแตกพอมือแตกแล้วข้าวน้ำมันเครื่องจะลงไปอยู่ใน รายงาที่มันแตกบนมือเรานั่นแหละนะครับพี่น้อง FC นะ มันก็เลยกลายเป็นล้างขัดถูยังไงมันก็ไม่สะอาดนะครับจะไปกินข้าวกับคนอื่นมันก็ ไม่น่าจะไปนะครับเดี๋ยวคนอื่นเขารังเกียจนะครับพี่น้อง FC เอาละนะครับตรงนี้ก็คือหมุดที่เราตีออกนะครับเมื่อกี้พี่น้อง FC นะครับก็คงจะสังเกตได้จากวงกลมที่ผมวงไว้ให้นะครับนั่นก็คือจุดที่เราตีสลักออกนะครับพี่น้อง FC เราจะเอาออก1ข้อนั่นเองนะครับ1ข้อหรือ2ข้อแล้วนี่ <laughs> 1หมุดเท่ากับ1ข้อวะนี่พี่น้อง <laughs> นะครับพี่น้องนี่แหละก็คือจุดตำแหน่งที่เราจะทำการตัดนะครับพี่น้อง FC นะทีนี้นะครับเมื่อเราทำการตัดแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการต่อนะครับอันนี้นะครับเรากำลังจะตัดออกนะครับอีกหนึ่งข้อนะครับพี่น้อง FC นะท่อนที่เราตีไว้นี่แหละนะครับเราก็จะตีออกแบบนี้นะครับเมื่อเราทำการตีสลักออกไปแล้วนะครับ ต่อไปก็ต่อเข้าเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง FC ง่ายๆเลยนะครับเวลาที่เราต่อเข้านะครับเราก็เอาโซ่นะครับมาเชื่อมต่อเข้ากันแล้วก็ตีหมุดลงไปนะครับเมื่อเราตีหมุดลงไปนะครับทีนี้เราก็บานหัวท้ายนั่นแหละนะครับพี่น้อง FC นะ ก็การบานหัวท้ายก็คือการตีกระแทกลงกับเหล็กนั่นแหละนะครับมันก็จะบานทั้ง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างทีนี้นะครับเรามาดูกัน นี่ก็คือภาพนะครับหลังจากที่เรานะครับได้ทำการ ตัดโซ่ราวลิ้นนะครับเมื่อเราทำการตัดโซ่ราวลิ้นมาแล้วนะครับเราก็มาทำการประกอบนะครับบางท่านอาจจะบอกว่า พี่ช่างจะใส่ตัวด้านอาจจะใส่ตัวประกอบโซ่ราวลิ้นด้านบนได้บ่นะครับมันคือเชงอิงติงแท้นะครับอันนี้ใส่ให้เบิ่งแล้วนะจ๊ะ FC อันนี้นะครับ อันนี้นะครับน้ำมันยังไม่โดนโซ่นะครับมันก็เลยเป็นตึงๆอันนี้เราสามารถเลื่อนใส่ได้เลยนะเห็นไหมมันไม่ได้ตึงขนาดต้องงัดใส่นะครับพี่น้อง FC นะ นี่แหละนะครับการที่เราจะทำการตัดโซ่ราวลิ้นมันต้องใช้ประสบการณ์ในขั้นตอนของการดูโซ่กันสักนิดหนึ่งนะครับการตัดโซ่ถ้าโซ่ไม่หย่อนจริงถ้าเราไปตัดปั๊บนะครับมันจะสั้นมันจะไม่ถึงมันต้องหย่อนยานจริงๆนะครับเราถึงจะทำการตัดต่อได้นะครับพี่น้อง FC ดังนั้นนะครับในเคสนี้นะครับเราก็นะครับมาแก้ปัญหาให้กับร้านในทีมงานของเรานะครับก็นะครับถือว่า ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วล่ะนะครับอันนี้ก็ปล่อยให้เขาจัดการประกอบตั้ง mark เองก็แล้วกันนะครับส่วนเรานะครับมาทำหน้าที่แนะนำแนวทางเพียงเท่านี้นะครับเอาละคลิปนี้นะครับก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้อง FC ไม่มากก็น้อยจ้า